สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องบ่าวอ๊อฟลูกอีสานครับ มื้อนี้พามาอัปเดต สวนปาล์มครับผม อยู่บ้านหนองแก้ว กันทรารมย์ครับผม จังหวัดศรีสะเกษ นี่แหละครับ ทั้งหมด 126 ต้นครับ กำลังสิเข้าหน้าหนาวครับผม ก็เลย มาทำความสะอาด พื้นที่ให้มัน ดูโล่งครับผม ซึ่งปกติมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ หกๆแบบนี้แหละ กะมือนี่ปั่นครับผม เอารถไถมาปั่น นี่ครับผม ปาล์มกะ อายุได้1 ปีกับอีก2 เดือนครับ ซึ่ง มีปัญหา โรคพืช ก็มีครับผม ปัญหาโรคพืชก็มี ให้เห็น นี่ครับ มันจะเป็น นี่ครับ เขาเอิ้นว่าหยังวะ เห็นในกลุ่มเพิ่นเอิ้นว่า โพดปุ๋ยบ่ ใบมันเลยพับ นี่ครับ ไปตัดออกครับผมนี่ เป็นหลายต้นครับ นี่คือ ดีขึ้นแล้วนะครับ ต้นมันบ่เป็นก็สิมันก็สิสวยอย่างนี้ครับ สวยจังซี่ล่ะ กล้องอาจจะสั่นนิดเด้อครับผม นี่นะครับ ก็เริ่ม ออกช่อดอกแล้วครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นตัวผู้ไหม บ่ได้ย่างเบิ่งคักครับผม นี่ พอทำความสะอาดแล้วมันก็ ดู น่าชมขึ้นครับผม นี่ทุกคน เบิ่งครับผม วืบ เดี๋ยวจะฉีดยาอีกรอบนึงอยู่ครับ เพราะว่า เหมือนอาการ เดิมมันบ่ทันหายอยู่ครับ มันเป็นโรค เชื้อรา อยู่ตรงยอดมันนะครับผม ตรงยอดมันเลยเฮ็ดให้ ใบมันพับครับ เพราะ ใบที่ออกมาใหม่มันจะพับ ผมพาไปเบิ่ง นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ นี่ มันแห้งๆนี่ครับ พี่น้องท่านใดที่มีประสบการณ์นะครับก็ ขอคำแนะนำนะครับนี่ใบมันพับจังซี่ ผมเพิ่งหัดปลูกครับนี่ล่ะ หัดปลูกเป็นครั้งแรกเลยครับ นี่ต้นนี้แห้งหลายครับนี่ ใบพับ ทั้งใบทั้งยอดแหละครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ ถ้าบ่มีหยังมารบกวนนี่ อู้ย งามแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ยอดตอนนี้เห็นบ่นี่ นี่ยอดใหม่เพิ่นก็ขึ้น พยายามขึ้นอยู่ครับ มะพร้าวก็เอาไว้ครับ อยากได้หลายอย่าง จักสิได้พออย่างหรือบ่ รักพี่เสียดายน้องครับ นี่แหละครับผม ฮอดหน้าแล้งนี่ก็สิรดน้ำเอาครับ ต่อไปก็สิวางท่อล่ะครับบัดนี้ ตอนนี้ดึงสายเอา ลากสายเอา พู้นครับ เห็นบ่ต้นน่ะก็เป็น โอ้ย แย่อยู่ครับ อาการแบบนี้ บ่จักสิแก้แนวใด เฮ้ย เหนื่อย ต้นที่บ่เป็นมันก็ดูดีครับ ต้นที่เป็นมันก็ มันทำให้การเติบโตมันชะงักครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่มีประสบการณ์ ผมขอคำแนะนำด่วนๆเลยครับ ผมควรสิใช้หยังจัดการกับมันดีนี่ครับ จนบ่มียอดนี่พี่น้อง นี่ครับดู เฮ้ย เห็นแล้วท้อครับ นี่ตอนที่ออกมาใหม่เห็นบ่ แห้งนะครับ นี่แห้ง มันเป็นช้ำครับนี่ เห็นบ่นะ โอ้ เอา เดี๋ยวจั่งใด เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมันสิยาวเกินไปครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ